รวมอะไรหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน
เด็กเขา เสื้อผ้าปกติเนี่ยใส่ลายกราฟิกบ้างไหมฮะ
จริงๆชอบมีใส่บ้างอะค่ะแต่ว่าไม่ได้เน้นเป็นอะไรที่ต้องใส่ทุกครั้งอะไรเงี้ย
อืมใส่ใส่เพย์ฮาวบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ได้
หนูป้าใส่บ้างเปล่าคะหนูควรต้องใส่นะคะ
ไม่ได้ใส่บ้าง
must have ค่ะ
<laughs> มาครั้งนี้ก็น่าจะต้องใส่ละ
อ่า
เรียนเรียนเรียนปีอะไรนะครับ
เรียนปีสี่ค่ะ
ปีสี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อย่าง
ถ้างั้นก็คงแต่งตัว แต่งตัวได้สนุกตามสบาย
ใช่
เนี่ยชอบแต่งตัวต้องถามนะพี่ลองนะว่าชอบแต่งตัวแบบยุคมาเคยแบบมีไหมว่าแบบฉันชอบใส่แต่งตัวเป็นแนวแบบยุคแบบ
<laughs> อ๋อ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ยังไง
จริงๆน่าจะยุคเก้าสิบนะคะ
อ๋อชอบยุคเก้า
ใช่
เก้าสิบคิด
ศูนย์
เห็น อินสตาแกรม
<laughs>
เด็กรุ่นใหม่เขาจะมีแบบเก้า
อ๋อ
แบบ
สิบคิด
เอวสูงอะไรเงี้ยไม่
อ๋อ
crop top อะไรเงี้ย
อ๋อเอลสู
อะไรอีกครับที่รู้สึกว่าเป็น เก้าสิบ ที่ที่เราเข้าใจที่เราเข้าใจ
เข้าใจว่ามันแบบส่วนใหญ่เขาจะใส่เสื้อแขนยาวป่ะแล้วเป็นแบบเอวสูงอะค่ะ
ผิดถูกไม่เป็นไร ครับใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ประมาณนั้น ใช่อะไรประมาณนั้นนะคะ
boyfriend ชิ้นของเพื่อนผู้ชายอะไร
Girlfriend T-shirt
boyfriend jacket
อ่าฮะ
ค่ะใช่ชอบใส่แบบนั้น
ใช่ไหมตัวใหญ่ๆเด็กยุคนี้ลายล่ะครับลาย
อย่างจริง
ลายอันนี้ไม่ทราบว่า
ลายใส่ไหม
ลายอย่างลายปริ้นอะไรเงี้ยชอบแบบชอบลายปริ้นประมาณไหนเอาแบรนด์เอาแบรนด์ที่ชอบก็เอาสมมติเอาง่ายๆให้เห็นภาพชัดๆเลย
ที่นอกจาก Playhouse แล้ว
แบรนด์ที่ชอบเหรอ
เออที่นอกจากเพย์ฮาวแล้ว
เออ ไม่ได้มีแบรนด์เป็นแบบเป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ะแบบจริงๆเราชอบแบบเห็นอย่างนี้ชอบแบบนี้ก็ซื้อเลยไม่ได้
อ๋อเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมดู
ไม่ได้มีไม่ได้ติดแบรนด์นะคะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอ่ออะไรอะทางค่ายเปิดโอกาสให้เราหยิบแต่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ได้อยู่กับค่ายอะค่ะเลยเลยแต่งยังไงก็ได้ใช่
หรือไง อ๋อ เหรออ้าวแล้วแล้ว
ยังไม่ได้เซ็นกับค่าย
อ๋อยังไม่เซ็น
ก็คือเพราะฉะนั้นพี่ลองเราก็แบบ
ก็เลยแต่งเอง
เต็มที่เต็มเหนียวไม่มี
ใช่ก็ ฉันอยากแต่งไงก็แต่งเลย
แต่จริงๆรู้ไหมว่าการเป็นนักร้องหรืออะไรเงี้ยนะมันต้องมีแบบ direction เนาะเนาะพี่ลองนะเหมือนกับว่าวางว่าแบบถ้าเพลงหวานจะมาเป็นล็อกอะไรเงี้ยแล้วว่ามันก็มันก็
มันต้องมีลุคใช่
เดี๋ยวพี่ลองว่าได้
เพลงหวานจะมาใส่กระโปรงหนังดำติดหมุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะพูดแบบนั้นก็ก็ก็ดูเป็น
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่าง
ก็ไม่
คนละเรื่อง
เงี้ย
ได้ใส่อย่างนั้น
ใช่ไหม
เนาะ
ไม่แล้วอยากรู้ว่ามีมีกี่คนครับสมาชิกในวง
สามคนค่ะ
สามคนใครเป็นคนกำหนดการแต่งกาย
จริงๆเราคุยกันไว้แล้วว่าอยากได้ประมาณแบบยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรเงี้ยแบบจะแนวแนว
อ๋อ
ไม่เชิง grunge แต่ว่า ยังไงเดียแบบ แนว street kid อะไรเงี้ยค่ะแนว street หน่อยนึง
อืม street kid
ก็เป็นยุคนี้ของทุกคนที่แบบว่า
อ่าอ่า
ใช่เดี๋ยวนี้ก็
เป็น street
ต้องมีต้องมีชิ้นสปอร์ตหนึ่งแหละใช่ไหมแล้วก็มีชิ้นกันกลานหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
เสื้อตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
ก็
ประมาณนั้นประมาณเนวาน่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
อ่ะ อุ๊ยตายพี่ลองเนาะ
เนวา
ก็
เนาะ
น่าป่ะ
ประมาณนั้นมีมีไว้เป็น reference เหมือนกัน
เนวาน่า
อะไรนะคะ
ลายไหม
เป็นไม่ไม่ลายเป็นเรียบๆอะค่ะแล้วก็
กราฟิกไหม เป็นเรียบ
แบบจะใส่เสื้อแบบ plain T-shirt แบบใหญ่ๆ
ๆอ่า
ทับอะไรเงี้ยเป็น crop top แล้วก็แบบป้านาชอบใส่แบบนั้น
อ่า
จริงๆก็เห็นเห็นมา
อ๋อก็ก็ก็ ninety kid อะนะ
ประมาณนั้น
อะไรประมาณยุค
แต่ที่วันนี้เนี่ยที่พาน้องมาพี่ลองเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าน้องเขาแบบก็แต่งไปเรื่อยนู่นนั่นนี่นี่นู่นนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าตามตามตามเขาคิดครับ
ก็ พี่ลองมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องแบบโอ้ ได้รับการ styling จากพี่ลองนี่
ขอบคุณ
อ่า อยากให้พี่ลองลองแบบให้ดูแบบ สนุกขึ้นอ่ะให้น้องเขาดูแบบว่าเอ๊ะดูสนุกแล้วก็ใช้ ลายปริ้นลายลาย
อืมอืม
ลายกราฟิกที่ได้กลิ่นอายมาจาก มาจากยุค
หลายๆยุค
เอ่ออ่ะฮะเป็นดูเป็นลายที่เป็นวินเทจไหมหรือที่ดูเป็นวินเทจแต่แต่งน้องออกมาแล้วให้ดูแบบ
หรือ อืมอืมอืม
เนี่ยแต่เขาจะมีคอนเสิร์ตอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้ว
แต่งเสร็จแล้วไปต่อเลย
ใส่ไปได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุดนั้นเลยโอเค
นะฮะ
ลองดูลองดูครับ
เดี๋ยวลองดูกันพี่ลอง
ก็ลองดูครับ อาจจะไม่ค่อยถนัด
ได้
แต่จะพยายามครับ เนี่ยเนี่ยดูดูอันนี้ไว้ผมว่าน่าจะ น่าจะเข้ากับเพลง
ใช่
แล้วก็ลายดูเป็น psychedelic เดรสตัวเดียวเลยแต่ว่ามีนี่ป่ะไม่รู้มีบูทไหม
Somebody gonna get house.
อาจจะดูสาวนะไม่รู้แต่อยากลองอยากลองดู
ได้ ได้เดี๋ยวลองดูตัวนี้
อยากลองดูคือเราเด็กแล้วอ่ะ
งั้นลองลุคแรกก่อน
ได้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 เดี๋ยวผมไปเอาแจ็คเก็ตยีนผมมาดีกว่า
ได้เลยค่ะโอเค
Clouds shining. In the forty-first year of jail.
เริ่มแค่ปรึกษา
ต้องยืนไหมนั่งได้ไหม
อ่ะยืนก่อนนะยืนก่อนเนาะพี่ลอง
Scared at once. Commissions of
อันเนี้ยด้วยว่าที่น้องบอกว่าเอ้ยก็ชอบความเป็นแบบ
อืม
grunge grunge หน่อย street เป็นแบบ look แบบ
อืมอืมอืม
เก้าสิบหน่อยหน่อย new kid อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผมก็เลยพยายามเลือก ตัวเสื้อโค้ทเพื่อให้ดูเหมือนเสื้อตัวใหญ่ๆของ
ฮะ
boyfriend มามา boyfriend jacket มาสวมทับหน่อยกับตัวชิ้นข้างล่างที่ดูแล้วหยิบลาย
อ่า
psychedelic มาเล่น
ฮะ
ไอ้ mood ของ grunge หรือ เก้าสิบ คิดเนี่ยมันจะมีอารมณ์หยิบยืมอะไรบางอย่างของยุค เจ็ดสิบ มาใช้
ฮะ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่า psychedelic ก็เป็นส่วนหนึ่งของของลายที่เกิดขึ้นในยุค เจ็ดสิบ ที่น่าจะหยิบเอามาใช้สำหรับพวกนี้ได้
ใช่ แต่ชอบตรงที่พี่ลองเลือกตัว top bra top
อื มครับครับ
bra top ที่เป็นลายที่เดี๋ยวนี้ที่เขาทำกันก็คือมี
รู้อ่าแล้วรู้สึกว่ายุคนี้เด็ก รุ่นนี้มักจะชอบแต่งตัวหยิบหยิบชิ้นเหมือนเสื้อชั้นในว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วถูกถูกดัดแปลงให้มันเป็นเสื้อชิ้นนอกไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อย่างเห็นชัดๆตอนนี้ที่เยอะมาก
ใช่
sport bra
อย่าง
ลุคแบบบราเอามาใช้เป็นเสื้อด้านนอก ฉะนั้นลุคนี้มันเหมือนกับว่าเดินลงจากรถ
ใช่เลยก็
แล้วเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตได้เลย
ถูกต้องพอขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บเราหมายถึงว่าเป็นลุคที่แบบ
ปุ๊บ ถอดโค้ทออก
เป็นลุคแบบดาราเมืองนอกที่แบบใช้กับลุคนี้ตลอดคือลุคการหยิบเอา
ครับ
แจ็คเก็ตคลุมเพราะว่าแน่นอนว่าข้างในมันการ performance บนเวทีเนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้าอีกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่สามารถใส่อะไรข้างบนได้เพราะข้างบนมันมันทุกอย่างมันถูก
ครับ ครับ
save ไว้หมดละอย่างถ้าเกิดป้านสมมติว่าจะขึ้นร้องเพลงปุ๊บอย่างอันนี้
อืม ปั๊บเอาโค้ทออก
เก๋ดี <laughs> ไม่เคยแต่งอย่างนี้มาก่อนเลยก็ก็โอเคค่ะแบบสนุกดีเมื่อกี้พี่ๆเขาช่วยคิดก็มีไอเดียเพราะว่าตอนนี้ไอเดียแบบชุดเริ่มหมดแล้วยังไม่รู้จะแต่งอะไรต่อแล้ว
Perform ได้เลย เชิญได้เลย
ใช่ แล้วมันมันก็จะเป็นลุคแบบคนมันก็ อืม
เมื่อกี้ที่พูดมาเหมือนกับว่ากลัวแก่ด้วยด้วยกระโปรงใช่ไหมด้วยผ้าด้วยผ้าหนึ่งด้วยทรงแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ลองด้วยสีที่แบบว่าเอ้ยมันแบบ
จริงๆการที่จับใส่กับ เอ่อ top ที่มันดูเหมือนบรากับหมวกแก๊ปกลับหลังนี่มันมันมันบ่งบอกแล้วด้วยด้วยผมว่าหน้าหน้าหน้าน้องเขาด้วยแหละยังไงก็เด็กยังไงก็บอกว่าสูงวัยไม่ได้ไงแล้วก็ดนตรีที่เขาแสดงด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ มันเอามาถูกมันเอามาถูก อ่าฮะ ใช่ แต่อาจจะสำหรับอันนี้อันนี้อาจจะสำหรับคนที่แบบเอ้ย ที่อาจจะไม่ได้หน้าเด็กแบบน้องเขาแต่ลักษณะการนำไป
ครับ
styling อาจจะหยิบยืมจากจากแนวคิดพี่ลองไปได้ก็เอ้ยลองหยิบชิ้นที่มันที่มันเป็น
ครับ
street จัดๆอย่างเช่นหมวกอย่างเงี้ยพี่ลองแล้วก็
ครับเช่นหมวกแก๊ปเป็นต้นหรือนาฬิกาบอก character ของคนใส่อยู่
ใช่
ยิ่งถ้าเกิดหยิบนาฬิกาสปอร์ตเนี่ย
ใช่ โอ้วันนี้เห็นพี่รองมาในแบบอืม
มันมันก็มัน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 ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แก่นะมันไม่ใช่มันไม่ได้เหมือนอะไรนะมันไม่ได้อยู่ในสถานะของยุคยุคที่มันเกิดจริงๆอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ ใช่บางทีมันมันก็
contrast มันเป็นการหยิบ
มัน grunge ไงอย่างที่บอกว่าน้องเขาชอบความเป็น
ครับ
grunge grunge มันคือการหยิบยืมไอ้สิ่งที่มันแบบ
อ่า ผสมกัน
ผสมกัน
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อืม
ครับ
งั้นยังไม่หมดพี่ลองงั้นขออีกลุคนึงเอาแบบ
อ่าเดี๋ยวขอลายหนักๆหน่อย
โตหน่อย
อ่าโต
และให้ดูโตหน่อยเป็นแบบ
โตกว่านี้หน่อย
เพราะว่าสมัยนี้มันต้องแบบ อาจจะเด็กอย่างเดียวอาจจะอาจจะไม่ได้ไงอาจต้องแบบเอ้ยลุคเรามันโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องโตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ดูที่ร้าน
ควร
อันนี้เมมฟิสเมมฟิสแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาอยากให้มันเป็นลาย ลายออก seventy ออก psychedelic ดีกว่านะ
psychedelic นิดนิด
psychedelic ดีกว่านะ
That's it. Turn the page on the day, walk away.
เดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่าผมว่าลายลาย
'Cause there's sense in what I say.
ได้อยู่
I'm forty-fifth generation Roman, but I don't know 'em or care when I'm spitting. So return to your sitting position and listen.
ลุคนี้ข้างนอกเนี่ย
It's fitting.
ก็เหมือนเราเคยเห็น
Ahead and they chase me.
ว่าแบบ
Show your face on T V, then we'll see.
แจ็คเก็ต ยีนแต่อยากให้รู้ว่าพี่ลองเนี่ย match แจ็คเก็ตยีนตัวเนี้ยกับข้างในคืออะไร
ครับ
แล้วมันจะ
คือ
แล้วมันจะเซอร์ไพรส์
คือข้างในเนี่ยมันเหมือนเอาถ้าพูดง่ายๆตรงๆเข้าใจง่ายๆเหมือนเอาชุดคุณน้าคุณป้ามามามาใส่เลยด้วยเนื้อผ้าผ้ายืดชุดวินเทจที่
ชุดวินเทจ
look มันดูเป็น look โตหน่อยอ่ะซึ่งซึ่งผมว่าสาวๆยุคนี้ชอบที่จะหยิบ
ฮะ
แต่งเองมันเหมือนมันเหมือนได้แต่งเองมันเหมือนไม่ได้ไม่ได้ไปหยิบซื้อจากข้างนอกง่ายๆมันเหมือนสร้างสรรค์เองการหยิบชุดยายยายนะบางคนนะ
อ่า
รู้จักเอาชุดยายมาชุดคุณย่ามาชุดคุณแม่มาชุดคุณน้าคุณป้ามามามาดัดแปลงใส่กับใส่กับแจ็คเก็ตของตัวเองซึ่งเป็นแจ็คเก็ตวินเทจอะไรเงี้ย
อ่า
ฉะนั้นมันมันก็เลยจะทำให้เอ่อไอ้ look ที่มันเป็น look เอ่อที่บอกคุณป้าจะแก่ได้แล้วมันมันกลับมันกลับมาใช้ได้
มัน fresh ขึ้นใช่
ใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ว่าแล้วขอเรียนเชิญน้องปั้นยืน
อ่ะลอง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 ดู ด้วยเนื้อผ้ากับด้วยลายมันเองหรือด้วยด้วยแบบใช่ไหมมันมัน
ใช่ ก็ดูโตก็คือโต
มันมันมันดูโตมันดูสาวอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ก็คือดูโตดูดูสาวเลย
เวลาเวลาเอามาปรับใช้ใส่กับเอ่อ boyfriend jacket อีกแหละ
ฮะ
นี่เป็น denim jacket ฟอกยุคป้ายส้มอะไรนะครับยุค seventy มันก็ทำให้ดูแล้ว ดูแล้วมันเป็นวินเทจที่ถูกกลับมาปรับใช้ใหม่
ลุคนี้ ลุคนี้คือกลับกันพี่ลองลุคที่แล้วอะเราขึ้นคอนเสิร์ตโดยการที่เราต้องถอดแจ็คเก็ต
ครับ อ่าอ่า
แต่ลุคนี้เราคิดว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ต้องใส่แจ็คเก็ตตัวนี้
ต้องมีแจ็คเก็ตเพื่อให้เสื้อข้างในดูแล้วสมบูรณ์ลดลดทอนอายุมันลงว่างั้นเถอะ
มันมันลดทอนลง ใช่
แล้วเหมาะกับเขา
แต่ในขณะเดียวกันถ้าจบจากคอนเสิร์ตปุ๊บหนูจะต้องไปงานที่มันค่อนข้าง formal หน่อย
ครับ
เนาะพี่ลองเนาะ
ครับ ดึงแขนยาวๆเพิ่มความ grunge กระโปรงนี่ดึงสั้นดึงยาวได้อีกใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณแม่ว่าดึงลง
อ่า
ไม่ไม่ว่าดึงลง
แต่พอจะไปงานปาร์ตี้ดึงขึ้น
อ่าเนี่ยแล้วลุคเนี้ยแล้วชอบที่มันถูกเบรกด้วยรองเท้าที่
ครับ
ที่เป็น ankle boot เล็กๆไม่ไม่ถึงกับบูทจัดๆอย่างเงี้ยพี่เรามันก็ช่วยลดทอนก็เจ็ดศูนย์หกศูนย์เนาะพี่เนาะพอสมมติว่าเนี่ยปุ๊บปุ๊บงานเสร็จใช่ไหมอย่างหนูอ่ะกลัวว่าแบบต้องไปงานกับพ่อแม่ก่อน
ครับครับ ครับ
เสร็จแล้วต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อ
ก็เติมลุค
ก็เติมอ่ะสมมติเราแบบ
นักดนตรีเข้าไป
เติมลุคนักดนตรีเข้าไปก็จบ
ผมว่า แจ็คเก็ตยีน denim jacket หรือ biker jacket อะไรเงี้ยมันเป็นลุคสำหรับนักดนตรีอยู่แล้วผมว่าเพียงแต่ว่าน้องเขาดนตรีเขาอาจจะไม่ไม่ร็อกไม่ร็อกแท้ขนาดนั้นแล้วรู้สึกชอบลุคนี้ไหมครับชอบลุคนี้ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ อืม
ชอบลุคนี้ชอบค่ะชอบ
รู้สึกเหมาะ
ลุค
ชอบเสื้อใหญ่ๆอยู่แล้ว
กับดนตรีเราเหมือนกันนะ
อ๋อ
แล้วก็
ลุคนี้กับลุคที่แล้วชอบชอบลุคไหนมากกว่ากัน
จริงๆคนละอย่างก็เดี๋ยวหลังจากรายการนี้ก็รู้สึกจะเอาไป adapt แบบให้มันเข้ากันมากขึ้น
อ่าฮะเออเห็นไหม
อ๋อขอบคุณมากเลยยินดีครับ
ไม่เพราะว่าอย่างหนึ่งพี่ลองแบบคือพี่ลองช่วยช่วยคิดให้ด้วยว่าเอ้ย่
ใช
มันการแต่งตัวมันไม่อย่างที่ว่ามันไม่ใช่แค่หยิบเสื้อผ้าใส่ไปคือมันก็เปรียบเสมือนงานศิลปะเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ที่ทดลองบนร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนแรกตอนแรกก็หยิบหยิบมั่วๆมาใส่
จริง
เออ
<laughs> จริงๆผมว่าด้วยด้วยวัยเขาอะนะครับแล้วรูปร่างเขาด้วยเลยมันเหมือนแต่งตัวง่ายจริงๆจะแต่งยังไงก็ได้จะใส่ขาสั้นจะแต่งตัวสปอร์ตจะแต่งตัวหรูหราแต่งตัวเป็นคุณหนูได้หมดหรือยีนเน่าๆได้ได้หมด
มันแทบจะ
<laughs> แล้วเนาะ
ไปไกลกันหมดแล้วหมายถึงว่ามันไม่มี
เออเพียงเพียงแต่ว่าวันวันวันนี้รู้สึกอยากจะลองหยิบลายที่มันเป็นยุคแบบ seventy
อ่าฮะ
ลายที่มันเป็น psychedelic อยากจะลองมาเล่นดูกับเด็กรุ่นนี้ดูสิ ninety Kids เนี่ย ninety Kids เนี่ยว่าว่าจะรู้สึกชอบด้วยแต่พอดีน้องก็พูดเปิดขึ้นมาถึง
อ่า
grunge ขึ้นมา
อ่าฮะ
ฉะนั้นมันทางมันก็เลยไม่ไม่ไม่ยากกัน
มันก็คือแนวทางเลยคือการหยิบจับ
ยีนยีนก็เลยเกิดขึ้นลาย psychedelic มันก็เลยอยู่อยู่อยู่กันได้
ชุดแรกชุดแรกน่ารักชอบชอบชุดแรกจริงๆชอบชุดแรกมากกว่าชุดนี้เพราะแบบมันดูมันดูแมนกว่าเนี้ยอะไรเงี้ยอันนี้มันจะดูแบบสาวๆหน่อยไม่ชอบแบบไม่ชอบลุคผู้หญิงเลยแต่ชอบแบบสบายๆอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ได้ไอเดียใหม่แล้วก็ได้ได้รู้จักพี่ๆแล้วก็ได้สไตล์อะแบบได้เอาไปคิดอาจจะได้เอาไปแบบปรับกับสไตล์ตัวเองด้วย
Trying to make ends meet, you're a slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know the one That takes you to the places where all the things meet, yeah. No change, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mold. I am here in my mold, but I'm a million different people from one day to the next. I can change my mold. No, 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 no. Have you ever been down?